ที่ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดเข้มขลังอีกหนึ่งรายการ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นคือเหรียญกษาหมุนเวียนนะครับที่ ด้านหน้าเหรียญประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญใช้ด้วยข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ พลิกมาที่ขอบ มีฟันเฟืองถี่สลับเรียบ พลิกไปที่ด้านหลังเหรียญนะครับประทับ รูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจารึกข้อความประเทศไทยแล้วก็มีจุดอยู่สี่จุด สามจุดชิดกันนะครับแล้วจะได้ข้อความพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิบ บาท เหรียญสิบ บาทปีสามเจ็ดเป็นเหรียญปีลึกนะครับที่ได้รับความนิยมสะสมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญแต่ผมจะไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเหรียญนี้ มีลักษณะพิเศษอย่างไรเพราะเป็นเหรียญที่ เอฟ ซี รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมให้ชมชมความงดงามของเหรียญและก็ ให้ชมว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ